คู่พระนางมาแรงสุดนาทีนี้ theredsleeve ของช่อง เอ็ม บี ซี ยังคงเป็นอันดับหนึ่งในสัปดาห์นี้สำหรับละครและนักแสดงที่มีคนพูดถึงมากที่สุด โดยบริษัท Good Data Corporation ได้รวบรวมข้อมูลจากบทความข่าว ชุมชนออนไลน์และโซเชียลมีเดีย เกี่ยวกับละครที่กำลังออกอากาศหรือกำลังจะออกอากาศเร็วๆนี้ ผลปรากฏว่า theredsleeve ติดอันดับหนึ่งมาเป็นสัปดาห์ที่ สี่ แล้ว รวมถึงนักแสดงอย่างอีเซยอง และอีจุนโฮ ทู พี เอ็ม ยังครองอันดับหนึ่งและอันดับสองตามลำดับ ในรายชื่อนักแสดงและละครที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในนาทีนี้ ละครเรื่อง Happiness ของช่อง ที วี เอ็น ตามมาในอันดับที่สอง อันดับสาม theking'saffection อันดับสี่ Young Lady and Gentleman อันดับห้า nowwearebreakingup ในขณะเดียวกันนักแสดงละครที่สร้างกระแสอันดับอื่นๆมีดังนี้ อันดับสาม ซงเฮเคียวจากเรื่อง nowwearebreakingup อันดับสี่ พัคยองชิกจากเรื่อง Happiness อันดับห้า อีโดยอนจากเรื่อง Melancholia